สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม ลาดตระเวนกับเสี่ยโด้นะครับ ตะกี้ได้ไปแล้วตัวครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยครับผม นี่ที่ไฟซ่องครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับ คือกบจากที่บ่อนะครับพอดีบ้านนู้นเขาเลี้ยงนะเอ็นตามบ่าวต้นนะบ่าวต้นว่า มันจะไปตามเสียงร้อง มันจะออกจากบ่อนะครับ พอเราเลี้ยงเราไม่ได้ มีตาข่ายอะไรกันเขานะครับให้เขาตับเป็นธรรมชาติเนาะ แต่เนี่ยครับผม มันจะมีพวกมาเดินซ่อง แสดงว่าวันคืนก่อนนี่ฝนตกได้ไปหลายตัวครับ พองเดียเห็นนะครับ ลงไปตะครุบลงไปจับนะครับ แปลงนี้ก็ไถแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เขาได้หลายตัวครับเมื่อคืนวันก่อนนะครับ แต่พอเขาไปอยู่ฝั่งตีคนอื่นเราก็ <laughs> เราไม่ได้ สลักชื่อไว้นะ <laughs> มันก็ธรรมดานี่เห็นไหมครับเนี่ย เตรียมตัวตามตาจะไปอีกแล้วครับ ไปลงบ่อเลย โดระวังไฟหน่อยอย่าให้มันออกไปเที่ยว ตะกี้สองสามตัวกับตรงนี้ตรงนี้เตะลงไปเลย ดูกับ FC นะ ดูไหม นี่มันเตรียมจะออกนะครับ โอ้เดินเหยียบกบแล้วด้วยนู่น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  ไล่ลงบ่อไป เห็นอย่างมันเดินเหยียบกบแล้วอ๋อ ไปเดิน โอ้โห ไปไล่ลงบ่อให้หมด เดี๋ยวก็ไปเป็นปนหมด เห็นไหมครับ FC ตะกี้มีคนมาซองอยู่2-3 คนนะครับผมนะ ดีจังว่ากับลุงเดียเดินออกไปก่อนครับ ไปได้ตัวใหญ่มาครับผมนะอยู่กลางที่ว่าลุงเดียซองไฟให้ดูนะครับ ที่จริงเรียบร้อยครับ พอดีลุงว่าพอดี ลุงเดียเดินไปเสียงดังไงมันก็เลยมันไม่กล้าเดินไม่เห็นไหมกับแสงไฟ สองคนนะครับซึ่งมันรู้ครับ ว่าที่นี่มีบ่อปลา มีบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงกบเลี้ยงอะไรนะครับ เฮ้ย ก็บอกไปอารักขากบหน่อยไปดูแลไปไล่มันลงบ่อ มาขุดอะไรอยู่ตรงนี้ มาเด้อ ถ้าไม่จองไฟบางหมดครับ คือไม่ใช่ว่าว่วงไว้กินนะครับ ว่วงไว้พอได้ดูเล่นนะครับ เลี้ยงมันมาแล้วนะครับ เราสงสารมันนะ แต่ตาต้ามาก็มันออนรุดไปแล้วก็จะไปกิน ก็ไม่ได้ว่าไรนะ แต่ก็ไม่อยากให้มันออกไปครับ แต่คือไม่กันมันแล้วคือคิดว่ามันหลุดออกไปกับธรรมชาตินะครับปล่อยมันไปขยายพันธุ์ขยายได้นะครับ แต่ไม่ทันกับมือเหมือนนายพรานครับผม <laughs> นายพรานเอาไป ปนหมด เนี่ยวันนั้นแหละครับแถวนี้แล้วก็จับเอาได้ไปหลายตัวครับแล้วก็หน้าบ้านครับผม ว่าอะไรก็ไม่ได้เนาะ แต่ ถ้ากินแหน่ดีก็เอาแบ่งๆกันไปกิน แต่ก็สงสารมันแค่นั้นเองครับ อุตส่าห์เลี้ยงมันมาเนาะก็อยากให้มันอยู่นะ แต่เดี๋ยวคอยเอาไม้กับ FC ทำกำแพงเลยก็เดี๋ยวคอยว่ากันครับผม เอาจุดไม้มาเลี้ยงแล้วครับ ถึงคนพื้นที่เขาก็รู้ครับผม ว่าเออกบตรงไหนออกไรแบบไหนนะ นี่โดอ่ะโด เราเลยเดี๋ยวโด ไม่อารักขาเลย นู่นในตอนลุงเดียเดินออกมันนู่น ต่อวิ่งตาม ดู ไปหาอะไรมาดู บ่อตัวเองนู่น ฮะที่บ่อตัวเองไม่เอา มานี่มา บ่อตัวเองนี่มา ไปเลยทำไมในบ่อแห้งฮะ ตะกี้คือจับกล้องไม่ทันนะครับ ตัวที่ตะครุบได้เนี่ยครับ ตรงนี้แหละ ไม่ใช่เขากระโดดไปไหนนะครับคุณ เพราะมันเป็นกบเลี้ยงเนาะ พอลุงเดียเห็นรถมาจอดนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์สองดวง ลงจากรถลุงเดียก็เลยรีบเดินมา ดีครับ ช่วยชีวิตไว้ทัน <laughs> ไม่งั้นถูกปล้นแน่นอน แล้วเห็นไหมครับ ทำท่าจะเตรียมตัวออกอีกหลายตัวอีก เดี๋ยวพอดึกๆ เรียบร้อยลุงเดียว่าหมด เพราะตะกี้เริ่มขึ้นมา อยู่ที่ตลิ่งนะครับ น่ะ นั่นนะครับ FC นะ นี่นะ เตรียมตัวจะขึ้นฝั่งแล้วครับ เห็นไหม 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 FC นี่ช่องเตรียมตัวที่จะขึ้น มา เดินเหยียบกบแล้วครับ อารักขากบอะไรเจโด <laughs> ตาตัวครับ <laughs> เดินเหยียบกบ <laughs> ฉัน มึง 2 ปีเลยโด ไอ้เลย มึงแก่ถึงขนาดนั้นเลยฮะ ตาฝ้าฟางหมดแล้วฮะโดฮะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ก่อนนอนกันเนี่ยก็ต้องเดินไล่จากคันนาครับผม ถ้าพอรถมาก็ต้องลุกขึ้นฉายไฟครับผม ช่วยชีวิตมันมั่งครับผม ให้มันพอได้เหลืออยู่ครับ นู่นเสี่ยโด้ ดูครับ ไปนู่นแล้ว สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และอย่ากดข้ามโฆษณานะ นี่อะไรเนี่ย หนู <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม